Picpost Review
Picpost Review ตาม recommend ของพี่ๆกระเทยทั้งหลายเบญจาคีตาความรัก
เบญจาคีตาความรักอ่าเรามาถอดความกันตั้งแต่แรกเลยดีกว่าว่าเบญจา
ใช่ว่า คีตาความรักมันคืออะไร
คีตาความรัก อ่า
ห้าคนเนี่ยเป็นอะไรที่คนละขั้ว
มันคือความแตกต่างที่ลงตัวของแท้โอ้โหอันนี้ก็คือเป็นตัวตัวขโมยซีน
ใช่
Picpost Review ป๊อปค่ะ
Picpost Review พี่กี้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเรามาในธีมสีสันสดใสแบบนี้ก็ต้องเป็นละครแนววัยรุ่นวัยใจ
ขอนิดนึงตาม recommend ของพี่ๆกระเทยทั้งหลายแล้วกัน
อ่า
คือละครเรื่องนี้พี่เชื่อว่าเป็นละครขวัญใจของวัยรุ่น แอล จี บี ที ทั้งหลายอ่ะ
อืม
ส่วนใหญ่โตมากับละครเรื่องนี้แน่นอน
นั่นก็คือเรื่องเบญจาคีตาความรักอ่าพูดชื่อมาขนาดนี้ใครไม่ออกบ้างอ่า
เบญจาคีตาความรัก โอเค ละครเรื่องนี้เนี่ยออกอากาศปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดโอ้โห
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดอ่า
ช่วงนั้นกระแสดีมาก
ก็
แล้วเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งนะ ที่ทุกๆคนเรียกร้องอยากให้มีการรีเมค แต่สำหรับตัวพี่คิดว่าอะไรที่มันดีอยู่แล้วอะอย่ารีเมคเลย
ให้มันเก็บไว้เป็นความทรงจำ
ใช่ใช่แล้วเราก็เลยมารีวิววันนี้ไงเพื่อย้อนความทรงจำกันนิดนึง
<laughs> อ่ามารีวิววันนี้ อ่าเรามาถอดความกันตั้งแต่แรกเลยดีกว่าว่าเบญจา
เนาะ ใช่ว่า คีตาความรักมันคืออะไร
คีตาความรัก อ่าเบญจา
อ่ะ เบญจานี่ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นหนุ่มสาวทั้งห้าคู่
อืม อืม อ่าเบญจาก็แปลว่าห้าอ่า
ใช่ป่ะ ใช่แล้วก็ผ่านคือเรียกว่าเป็นการตามความฝันในเรื่องของดนตรีคีตาก็คือดนตรีแล้วก็
อืม ก็ก็ดนตรี ซึ่งมันเกิดในมหาลัยคีตศิลป์ด้วย
มหาวิทยาลัยคีตศิลป์ใช่ทั้งหลายแหละที่มาเจอกันเนี่ยห้าคู่เนี่ยเรียกว่าสร้างมิตรภาพอะไรต่างๆผ่านอุปสรรคพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างจนกลายเป็นความรักมันก็เลยเป็นเป็นความเชื่อมโยงของใช่เบญจาคีตาความรัก
ใช่ อ่า ของชื่อเรื่อง นั่นเอง เออเขาสอดแทรกมาตั้งแต่ชื่อเรื่องเลย
เนาะ ใช่ มันเป็นละครวัยรุ่นก็จริงนะแต่มันก็จะมีนิดนึงความสะท้อนสังคมก็คือตอนนั้นน่ะมันเป็นมันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นความแตกต่างระหว่างทุนนิยมกับสุขนิยม
ค่ะ อ่าเข้าใจเพราะว่าตอนที่หนูดูตอนนั้นอะ
นึกออกป่ะ อืม
คือเด็กๆอย่างเราวัยรุ่นวัยใจก็คือดูดูเอาสนุกอย่างเดียวไม่ได้โฟกัสในเรื่องของอ่ะความเป็นทุนนิยมอะไรอย่างงี้คือความเราอะเราก็ได้ดูแบบอุ๊ยคนนั้นน่ารักจังคนนี้น่ารักจังแค่นั้น
อืม ใช่ ใช่ใช่แต่พอเรามาย้อนรีวิวเนาะมันเราได้อะไรจากเรื่องนี้เยอะมากเลยนะป๊อป
เออ พอเหมือนอายุเราเปลี่ยนมุมมองเราก็เปลี่ยนตาม
มุมมอง ใช่ใช่เยอะเลยถ้าพูดถึงเส้นเรื่องพี่พี่คิดว่าละครเรื่องนี้ได้รับความนิยมอย่างมากเลยหนึ่งก็คือในยุคนั้นต้องบอกว่าละครช่องเจ็ดส่วนใหญ่จะเป็นละครอย่างที่บอกสะท้อนสังคมซึ่งก็คือส่วนใหญ่อะนักแสดงก็จะอีกวัยหนึ่ง
ค่ะ อืม
แต่เรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าใช้วัยรุ่นล้วนๆเล่าเรื่องผ่านวัยรุ่นทั้งหมดสิบสามคน
อ่า สิบสามคนเยอะมากนะ
ใช่หลักเลยก็คือแบบตอนนั้นเนี่ยดาราที่มาแสดงก็คือโหบางคนเพิ่งได้มงกุฎสดๆร้อนๆอย่างน้องเชียร์
จากเวที
มิสทีนไทยแลนด์อย่างเงี้ยใช่
มิสทีนไทยแลนด์
คราวนี้เรามาพูดกันถึง
character ตัวละครทั้งหมด สิบสาม คน
ตัวละครแต่ละคู่เนี่ย
อืม
มันมีความ contrast กัน
มาที่คู่แรกแก้วเจ้าจอมค่ะนำแสดงโดยพี่เชียร์ที่คำพร
อือหือ ใช่แก้วเจ้าจอมเขาจะเล่นระนาดถูกปะแต่เขาใฝ่ฝันคือชอบมาก
อ่าใช่ ชอบมีความดนตรีสากลชอบดีดกีตาร์ไฟฟ้าชีเป็นสาวร็อกสาวห้าวจ๋าเลย
ใช่ ใช่ใช่ อืมใช่แต่วายุเป็นคนอ่อนโยน
อืม วาย เขาเรียกว่าวายุก็คือมีความติดมีความแบบโลกส่วนตัวสูง
อืม
ก็จะมีความแบบว่ากัดกันมาคู่ที่สองคู่ของสาวเรียบร้อยกันบ้าง
เนาะ อื ม
ลำดวนนำแสดงโดยพี่รุ้งรุ้งเทียน
อืม คือลำดวนเนี่ยเขามีฉายาด้วยนี่
ซอสามรักใช่ ชีแบบว่าเล่นซอ
อ๋อเขา
เอ อ มีความสามารถทางด้านดนตรีไทย
เออใช่แล้วเป็นคนเรียบร้อยเนาะ
เป็นคนเรียบร้อยสมชื่อ
เรียบร้อยอ่อนหวานแล้ว แล้วก็บุคลิกก็มีความเนิร์ดนะเขามาจับคู่กับ
สิชนหรือว่าพี่ไผ่พาทิต
อืม โอ้ยเรียกว่าเป็นโอปป้าของสาวๆคือคนกรี๊ดอะ
เจ้าชู
เจ้าชู้เลยคือ
้ ก็คือเป็นพ่อหนุ่มสาวติดตรึม
อ่ะแตกต่างไหมล่ะกับลำดวนคนละเรื่องกันเลยนะคนละขั้วกันเลย
แตกต่างมากเขาถึงบอกไงคะพี่กี้ว่าคนที่เจ้าชู้มักจะโดนผู้หญิงสาวเรียบร้อยตก คู่ต่อไปก็คือพี่โยธกา
อ่า โยธกาเออ
โยธกาก็คือพี่เจี๊ยบ
อ่า
พี่เจี๊ยบชมพูนุชค่ะ
ค่ะ
มาประกบคู่กับ
สามภพ
สามภพ
นำแสดงโดย
พี่น้ำรับพีพัฒน์
เออเริ่มที่น้ำก่อนอะ character เขาก็คือเป็นประธานนักเรียน
อ่ะ เป็นพ่อหนุ่มเนียบอ่ะ
อืมสุดเนี้ยบ
ทุกอย่างต้องเป๊ะ ทุกอย่างต้องกริบ
เออแล้วยังไงคะมาเจอกับโยธกาโยธกามีบุคลิกยังไง
โยธ สาวซุ่มซ่ามอ่ะแม่
เออถ้าพูดถึงในเรื่องดนตรีไทย
อ่า
โยธกาเนี่ยเก่งขิม
ใช่ เต้งเต่งเต้ง
ใช่ ความที่เขาเป็นคน alert ก็เลยต้องฝึกสมาธิโดยการเล่นขิม
เล่นขิม แต่ว่าความสามารถพิเศษของชีอีกอันนึงคือ
อืม
ชีเป็นคนเซนแรงตอนที่
ต่อมาที่คู่
สายฟ้ากับช้องนาง
คู่นี้เนี่ยมันไม่มีอะไรหวือหวาเพราะว่ามันเริ่มมาจากความเป็นเพื่อนปะ
ใช่ ช้องนางหรือว่าพี่เมี่ยงเนี่ย
อ่า character
คือพี่เมี่ยงของเรา character ก็จะมีความแบบเป็นนางสายมู
เออ
ชีแปลกนะ คือปกติเราจะมีความเชื่อว่าหมอดูจะไม่ดูดวงตัวเอง แต่ชีอยากรู้จนถึงขั้นว่าดูดวงตัวเองเนื้อคู่ตัวเองเกิดวันที่เท่าไหร่
เออ
เออ
แล้วก็ส่วนส่วนซีเนี่ยซีก็
สายฟ้า feel แบบหนุ่มนักกีฬาเออเล่นฟันดาบ
เออครอบครัวคนรวยแล้ว ใช่ไปคู่ต่อไป
คู่สุดท้ายของเราเป็นบัวบุษบา
คู่สุดท้ายโหคู่นี้
หรือว่าพี่จี๊บ
อืม
พี่จี๊บกับพี่อู๋
กับ ภูผาเอ้ยคู่นี้นี่คนละขั้วเลยขั้วบวกขั้วลบเลยคือบัวบุษบานี่สาวไอทีจ๋าเทค
ภูผาเออ จะแบกอัลเบิร์ตคอมพิวเตอร์คู่ใจของนาง
เออ ใช่เป็นโน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊ก
แล้วส่วนภูผานี่แบบ
ตรงข้ามเลยคือชีวิตนี้
พ่อหนุ่มติดดินเนาะ
ใช่ชีวิตนี้ฉันไม่ต้องการความไฮเทคอะไรขนาดนั้นก็ได้อยู่กับธรรมชาติก็ได
อยู่กับธรรมชาติอะ รักธรรม้ชาติเออโทนสุดๆห้าคนเนี่ยเป็นอะไรที่คนละขั้ว
เออ มันคือความแตกต่างที่ลงตัวของแท้
ใช่ เราจะมาพูดถึงตัวละครอีกสามตัวที่ไม่พูดไม่ได้ค่ะ
โอ้โหอันนี้ก็คือเป็นตัวตัวขโมยซีน
เขาเรียกว่าตัวเป็นผงนัวของละครเรื่องนี้แล้วกัน
เออถ้าขาดแก๊งนี้ไปคือละครไม่ครบรส
เออ จริง
พี่กระเทยไม่กดถูกใจสิ่งนี้
ใช่ ก็คือสามสาวป๊อปเกิร์ล
นั่นก็คือ Pop Girls
เอ่อ หัวหน้าแก๊งก็คือ
หัวหน้าแก๊ง Fierce ค่ะหรือว่าพี่แตงโมอ่าทำถึงค่ะถ้างั้นพี่กระเทยไม่
ใช่ อ่า ทำถึงคือ
cover แน่นอน
สาวเฟียสเรื่องนี้เป็นลูกคนเดียว เอาแต่ใจมาก
แล้วก็ชีมากับลูกแก๊งทั้งสองก็คือเกรซแล้วก็อลิส
อืม เออ เกรซเนี่ยนำแสดงโดยทรายขวัญ
อ่า เกรซ ใช่พี่สายขวัญ
หานหนองบัว เออส่วนอีกคน
อืม
โอ้โห คนนี้ คุณหน้าคุณตาค่ะ
คุณหน้าคุณตากันอยู่แล้วในยุคนั้นก็คือเป็นพี่อิมอชิตาปัจจุบันก็กลายเป็นเฟียวฟ้าว
อืม อืม เฟี้ยวฟ้าวใช่ คือจะบอกว่าจุดเด่นของละครเรื่องนี้คือส่วนใหญ่เนี่ยมาจากเวที Dutchy Boy and Girl อีกตัวละครหนึ่งคือป๊อปอาจจะไม่คุ้น ด็อกเตอร์ขุยผิว
ดรคุยผิว
หรืออาจารย์ใหญ่ ภาควิชาดนตรีไทย
อาจารย์ใหญ่ ดนตรีไทย
ซึ่งตอนแรกไม่เปิดเผยตัว แล้ววันหนึ่งก็คือมีพิธีไหว้ครูดนตรีครูขุยผิวก็เลยปรากฏกายขึ้นมา
ใส่
คือตอนแรกเด็กก็ยังนึกว่าแหมอามชื่อเหมือนครูใหญ่อะไรอย่างนี้ สุดท้ายคนคนเดียวกัน คนอื่นเขารีวิวละครไปเยอะแล้ว
อ่ะค่ะ
คราวนี้เรามาพูดกันถึงเป็ดเล็กๆน้อยๆ ป๊อปลองไล่ชื่อมา ตัวละครห้าตัวผู้ชายเนี่ย จากเรื่องนี้มีใครบ้าง
อ่ะสายฟ้า วายุ สิชน ภูผา สามภพ
เออ เห็นปะ
ค่ะ
มันเกี่ยวกับอะไร มันมีความแบบรักโลกอะไรอย่างเงี้ย
เออว่า
คือ
ตอนดูไม่เคยคิด
อ่าเฮ้ยเออ
ดูเอามันอย่างเดียวค่ะ
ไม่แค่ผู้ชายค่ะ ผู้หญิง
ค่ะ อ่ะผู้หญิงโยธา
อะไรชื่อ
แก้วเจ้าจอม โยธกา ลำดวน บัวบุษบา ช้องนาง
รู้ไหม ห้าชื่อเนี้ย เป็นชื่อของพันไม้ดอกไม้ทั้งนั้น นางสามสาว Pop Girl ก็ไม่แพ้กันค่ะ
อลิสเฟียสเกร
เห็นปะ สะกดด้วย
แม่กดตอนเด็กอ่ะ
เออ เฮ้ย อันนี้มัน มันเป็นเกร็ดที่แบบ เออ
มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเออว่ะไม่เคยคิดมุมนี้มาก่อน
เอ อ มีอีกเรื่องหนึ่งที่พี่จะบอก ป๊อปรู้เปล่า จริงๆ เฟียสกับแก้วเจ้าจอมเนี่ย
ค่ะ
เขาเป็นพี่น้องกัน ลูกพี่ลูกน้องกัน
ลูกพี่ลูกน้องกันเออลืมไปแล้ว
ใช่ เออ จริงๆแล้วคือเขาเป็นพี่น้องกันนั่นแหละแต่ด้วยความที่แบบว่าพ่อของแก้วเจ้าจอมเขามาในสายดนตรีไทย
อืม
แต่ทางพ่อเฟียสก็มองว่า เอ้า ที่บ้านก็มีธุรกิจ
อืม
ทำไมไม่สานต่อธุรกิจ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าก็คือขัดแย้งกันก็เลยเอาความคิดนี้มาใส่ให้เฟียส
อ่า
พอเฟียสรู้ก็ยิ่งเกลียดแก้วเจ้าจอม เอ่อ จุดประสงค์ของการเข้ามามหาวิทยาลัยคีตศิลป์ของสามสาว
ก็จะมีแก้วเจ้าจอมบัวบุษบาแล้วก็โยธกาเนี่ยจริงๆแล้วอะชีอะไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าชมรมดนตรีไทยหรอกชีอยากเข้าดนตรีสากลเพราะว่าสามสาว
อืม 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 มี
Pop Girl อยู
อ่า
แล้วคือเป็น feel ว่าแบบว่าเป็นรุ่นพี่แล้วก็เป็นไอดอลที่เราอยากจะเดินรอยตาม
Idol Idol ใช่ ใช่ มันก็มีความดราม่าเนอะ อันนี้ อันนี้ต้องไปติดตามชมกัน
อ่าไปติดตามชม
แล้วรู้ไหมว่าพอเรามาวิเคราะห์กันอะ ทำไมละครเรื่องนี้ถึงประสบผลสำเร็จ
ค่ะ อ่ ละครเรื่องนี้ก็คือเรตติ้ง
เออ
สิบเจ็ดจุดเจ็ดที่สูงสุดเลยนะเออยุคนั้น
โอ้โห ใช่ก็คือจริงๆละครเรื่องนี้มันเป็นละครเกี่ยวกับวัยรุ่นเนาะอย่างที่พี่บอกใช้นักแสดงตั้งสิบสามคนที่เป็นวัยรุ่นจริงๆใช
วัยรุ่นหมดเลยแล้วเป็นวัยรุ่นหน้าใหม่ด้วย
่ ใช่ แล้วมันไม่มีละครแบบนี้มานานแล้วไง มันก็เลยตอบโจทย์วัยรุ่น แล้วมันก็มีกระแส cover นะ
ใช่มีกระแส cover ด้วยถามคุณผู้ชมตั้งแต่ตรงนี้เลยว่า
ถูกปะ
cover เป็นใครกัน
เออ ใช่ คือเชื่อเลยว่ามันมันเป็น
อืม
Impact สำหรับวัยรุ่น
ใช
ในยุค่นั้นเลย
แล้วก็อีกอันนึงที่รู้สึกว่ามันทำให้ละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จก็คือมันเป็นละครที่เป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นรักในโรงในรั้วโรงเรียนในรั้วมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนน่าจะมีประสบการณ์ร่วมกับสิ่งสิ่งนี้
อ่า อืม เออมหาวิทยาลัย เออ ใช่ สุดท้ายอันนี้ไม่พูดไม่ได้ สิ่งที่ทำให้ละครเรื่องนี้ดังมากๆก็คือ
นั่นก็คือ
เพลงประกอบละคร
ขออนุญาตหยิบพ็อปค่ะ
อ่ะโชว์หน่อยค่ะ มีใครจำได้ไหมคะ
มีใครเคยซื้อสิ่งนี้ติดไว้ที่บ้านคุณบ้าง
เออ ใช่ก็คือละครเรื่องนี้ประสบผลสำเร็จมากจนถึงขนาดมีการออกอัลบั้ม
อืม ใช
เทปคาสเซ็ตเอ่ย
่
วี ซี ดี เอ่ย แล้วก็มี เอ็ม วี ก็มาจ้ะ
ใครไม่รู้จักเพลงนี้บ้างไม่ว่าง
มันกลายเป็นเพลงประจำของ Pop Girl
Pops Girl
เออเรื่องนี้นะ พี่เห็นก็คือใช้นักแสดงเป็นคนร้องเพลงนำ
เป็นคนร้องใช่
อืม
ถ้าสัญญาที่เราเห็นกันอ่ะมันก็คือความแบบความโบราณความเก่าแก่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ก็คือมันเป็นการแบบเข้ากันได้อย่างลงตัว
อืม อืม อืม
ถือว่าเป็นการซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งละกัน
ใช่ นั่นแหละค่ะ
เป็นการรีวิวฉบับย่อๆของพวกเราเออ
อือหือจากเบญจาคีตาความรักนะคะ
คีตาความรักนั่นเองถ้าจะไปดูย้อนหลังไปชมย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ที่บักกะบูอินเตอร์ของเรานะคะเออแต่แต่แต่
อืม อือหือ อือหือแต่แต่แต่ เดี๋ยวเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่
โอ้ตื่นเต้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยละกันนะคะ
เออ อ๋อแล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่ามุมมองของใครที่แบบ เฮ้ย ตรงนี้ เออ ฉันนึกถึงอันนี้
คอมเมนต์มาคุยกัน
เออ ก็อยากให้เรารีวิวละครเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ
เออสำหรับวันนี้นะคะพวกเราค่ะน้องป๊อปค่ะ
พิกกี้ค่ะ
ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ